คุณผู้ชมคะจังหวัดภูเก็ตกำลังเผชิญสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยากลำบากค่ะจากการที่ผ่านมาพึ่งพาการท่องเที่ยวอยู่ 100% แต่ถ้าจะให้เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเสรีก็คงจะต้องเผชิญกับแรงต้านด้านการควบคุมโรคนะคะคุณนันทินีพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีโมเดลไหนที่เหมาะกับการท่องเที่ยวของภูเก็ตบ้างคะ
คือภูเก็ตหลีกเลี่ยงการพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งรูปแบบที่เขาคิดก็คือว่ามันมีคนที่ต้องการจะไปภูเก็ตโดยตรง แบบนี้อยากให้เปิด อีกเรื่องคือการทำ travel bubble แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกับภาครัฐค่ะ ผ่านไปครึ่งปีนะคะ ความเสียหายจากโควิด-19 ต่อการท่องเที่ยวภูเก็ตมีมูลค่าแตะหลักแสนล้านบาทค่ะ แล้วก็ยังไม่เห็นอนาคตด้วย นี่ถือเป็นเรื่องน่าห่วง เพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักรตัวเดียวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูเก็ตค่ะ มาดูตัวเลขปีที่แล้วนะคะภูเก็ตเนี่ยมีนักท่องเที่ยวประมาณ 14 ล้านคน แบ่งเป็นคนต่างชาติ 10 ล้านคน คนไทย 4 ล้านคน สร้างรายได้รวมนะคะ 480,000 ล้านบาทแต่ว่าหลังเกิดสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ทุกอย่างเกิดการชะงักค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติหาย นักท่องเที่ยวไทยก็ยังไม่ฟื้นด้วย ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมปีนี้ การท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะเสียหายไป 120,000 ล้านบาท ช่วงที่เหลือของปีคาดว่าเสียหายอีกไม่น้อยกว่า 160,000 ล้านบาท ภายใต้สมมุติฐานที่ว่าปีนี้ภูเก็ตเหลือนักท่องเที่ยว 5 ล้านคนค่ะ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเล่าให้ฟังนะคะว่า ชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยวหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูเก็ต หากจะพึ่งพาคนไทยเที่ยวกันเองก็มีเพียง 4 ล้านคน นั่นอาจไม่พอที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจภูเก็ตได้ ที่ผ่านมามีการพูดคุยกับภาครัฐค่ะ เกี่ยวกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการเดินทางมาภูเก็ตโดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้ก็มีติดต่อมาแล้วด้วยมากกว่า 10 ราย อย่างเช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง โดยเครื่องบิน private jet ค่ะ
ถ้าลงกรุงเทพได้ภูเก็ตก็น่าจะลงได้เหมือนกัน และเมื่อลงภูเก็ตได้ไปเก็บตัว 14 วัน ทางโรงแรมที่ภูเก็ตกับโรงพยาบาลภูเก็ตมีความพร้อม เท่ากับกรุงเทพเลย ในการจะดูแลคนกลุ่มนี้ให้เข้าไป คนกลุ่มนี้เมื่อเข้าไป 14 วันแน่นอนไม่กลับทันทีอยู่แล้วครับ เขาก็ต้อง อยู่ต่อที่ภูเก็ตและในประเทศไทย แต่เขาเนี่ยผ่านการกักตัวเรียบร้อยแล้ว เป็นประตูแรกครับที่ทำให้ภูเก็ตสามารถเดินต่อได้
เรื่องถัดมาคือการทำ Travel Bubble ค่ะ ซึ่งก็ยืนยันว่าภูเก็ตมีความพร้อม ที่ผ่านมาเสนอรัฐบาลไปแล้วในการจับคู่กับ 6 เมือง อย่างเช่นโฮจิมินห์ ไทเป ปีนัง ปูซาน และเมืองหลักของจีนนะคะ โดยโมเดลที่นำเสนอเป็นแบบสมประโยชน์กัน ระหว่างการควบคุมการระบาดและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ
หนึ่งก็คือ test on arrival ให้นักท่องเที่ยวได้มีการ test แบบ rapid test ที่เป็น PCR นะฮะไม่ใช่เป็น antibody นะครับ แล้วก็รอที่สนามบินประมาณสัก 90 นาทีหรือ 2 ชั่วโมงไม่เกินนั้นพอเขาบอกว่าเขาเคลียร์เขาสามารถเดินทางเข้าเกาะเข้าตัวเมืองหรือไปท่องเที่ยวได้ อันที่ 2 คือเรื่อง tracing application ซึ่งวันนี้ดูเหมือนมีหลายแอปพลิเคชัน การจะรวบทั้งหมดเข้ามานักท่องเที่ยวมีความสะดวกในการใช้ติดตามตัวง่าย ก็จะเป็นข้อดีในการสามารถที่จะตามได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรนะครับ อันที่ 3 คือเรื่องของ treating capacity ในอดีตเนี่ยภูเก็ตนักท่องเที่ยว 14 ล้านคน รับได้ไม่จำกัด แต่วันนี้มันต้องจำกัดให้ได้ และคำว่าจำกัดให้ได้เนี่ยมันจะมี keyword อยู่ที่ว่าวัดจากอะไร เราวัดจากจำนวนเตียงผู้ป่วยที่เป็น ICU เรา
นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะประเมินว่าหากยังไม่สามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในรูปแบบใดได้จะส่งผลต่อปัญหาการจ้างงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันค่ะ ในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังเจรจากับไทยเพื่อกำหนดเงื่อนไขการเดินทางระหว่างกันค่ะซึ่งในระยะแรกเริ่มที่กลุ่มนักธุรกิจแล้วก็จะขยายไปที่กลุ่มของนักศึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นลำดับสุดท้ายนะคะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเหมือนกันญี่ปุ่นก็เลยเริ่มทดลองแผนเปิดประเทศค่ะโดยเลือกไทยเป็น1ใน4ประเทศที่จะจับคู่ค่ะ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยอมรับนะคะว่าการทำ Travel Bubble เนี่ยอาจจะเป็นแรงกดดันกระทบแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยเที่ยวไทยได้ค่ะส่วนการจะเปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามานั้นไม่ใช่ช่วงเวลานี้แน่นอนค่ะ
แนวทางปฏิบัติเนี่ยน่าจะไม่คงไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บเหมือนเขื่อนแตกคนมากันเต็มมันคงไม่ใช่ แต่น่าจะเป็น3ระยะระยะทดลองระยะขยายผลแล้วก็ที่ระยะปกตินั้นเนี่ยจำนวนเนี่ยก็จะเข้ามาไม่เท่ากันนะครับนั้นถึงแม้ว่าเราเปิด แต่ถ้าเกิดสถานการณ์การบินมันไม่เอื้อ ประเทศอื่นยังไม่เอื้อนะครับหรือมาก็ต้องกักตัวเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มที่เป็น leisure เนี่ยมันจะเข้ามาช้าที่สุด นะครับ FIT น่าจะกลุ่มที่ช้าที่สุดนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ
นายสุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษาสถาบันวิจัยภัทรกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรคาดการณ์นะคะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวทั้งปีจะหายไปกว่า 2,150,000 ล้านบาทคิดเป็น13%ของ GDP เลยค่ะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศแต่ว่าไม่สามารถชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะจังหวัดที่ประชากรพึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนคณะผู้ห่วงใยประเทศหรือว่ากลุ่มแคร์ค่ะเสนอให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษท่องเที่ยวเฉพาะเพื่อเป็นพื้นที่ทดลองมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติควบคู่กับ Travel Bubble โดยเสนอให้เร่งเจรจากับประเทศต้นทางเพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการคัดกรองและควบคุมการระบาดค่ะ ตอนนี้ต้องรอดูนะคะว่าการท่องเที่ยวของภูเก็ตเนี่ยที่เป็นโมเดลทางรอดจะเป็นรูปแบบไหน แต่แน่นอนวันนี้ค่ะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวในประเทศก่อนนะคะ คุณภาวดีคุณวราวิค่ะหลายคนบอกว่าภูเก็ตเนี่ยแพงแพงจะไปทีนี้เอื้อมไม่ถึงเลย วันนี้เนี่ยนะคะที่พักต่างๆเนี่ยลดลงมาแล้วประมาณ50%ถึง70%ของราคาเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเดือนที่แล้วนะคะเดือนกรกฎาคมเนี่ย2ช่วงนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนันทินีค่ะ
ขอบคุณค่ะ